สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแอมในรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้ง สัปดาห์ที่ 8 นี้เราอยู่ในบทที่ 4 เรื่อง สิงสยองสำรองอิ่มค่ะ เอ๊ะ แล้วบทที่ 3 หายไปไหน คุณครูขอข้ามบทที่ 3 ไปก่อนนะคะ เพราะว่าบทที่ 3 เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขในโปรแกรม Scratch นะคะ ซึ่งเราต้องใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกัน คุณครูก็เลยยังไม่ได้สอน เพราะว่าเราเรียนออนไลน์กันอยู่ เดี๋ยวเวลาที่เราเปิดเทอมมาเจอกันได้ คุณครูจะย้อนกลับมาในบทที่ 3 ให้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในบทที่ 4 ครูขอทบทวนนิดนึงค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนไปถึงการปกป้องสิทธิ์ในผลงานของตนเอง การไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ในผลงานของผู้อื่น และไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นค่ะ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ส่งนะ รบกวนเด็กๆส่งงานได้ที่ LINE Official เดิมเลยค่ะ สัปดาห์ที่ 8 บทที่ 4 สิงสยอง สำรองอิ่ม เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้าง มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัย และ 2 บอกแนวทางการสำรองข้อมูลได้ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้าที่ 86 ได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะ มีการเปิดตัวระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์รุ่นใหม่ ที่มีการทำให้หุ่นยนต์สามารถเล่นดนตรีและร้องเพลงได้ มีการถ่ายทอดสดผ่านทีวี ซึ่งโป้งและก้อยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วระบบปฏิบัติการคืออะไร ระบบปฏิบัติการ Operating System หรือ OS คือโปรแกรมพื้นฐานที่ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน ให้สามารถใช้หน่วยความจำ ฮาร์ดดิสก์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยจัดการโปรแกรมอื่นๆ ให้ทำงานร่วมกันได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เช่น Microsoft Windows และระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟน ก็คือ iOS และ Android นั่นเองค่ะ ฟังชื่อแล้วคุ้นๆกันไหมคะ ไปต่อกันเลยค่ะ เช้าวันนี้นะคะ คุณพ่อและคุณแม่ต้องเดินทางไปประชุมวิชาการ เพื่อนำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับการทำฟาร์มโคนมบนดาวอังคาร โอ้โห ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ จึงได้พาโป้งและก้อยไปฝากคุณย่าเป็นเวลา 3 วัน เช้าวันรุ่งขึ้น โป้งและก้อยได้คุยกับป้อมผ่านวิดีโอคอล ซึ่งเนื้อหาที่คุยกันก็เกี่ยวกับระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่ได้เพิ่งฟังมาจากทีวีนั่นเอง ก้อยจึงเสนอว่าเราลองดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งให้อิ่มดูไหม แต่ป้อมก็บอกว่าเขาได้ดาวน์โหลดโปรแกรมและอัปโหลดบนคลาวด์ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เอ๊ โป้งแอบสงสัยว่าระบบคลาวด์มันคืออะไร เอ๊ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าคลาวด์คืออะไร
แล้วคลาวคืออะไร คลาวคือกลิ่นปลาสด เอ ไม่น่าจะใช่นะคะ หรือคลาวคือ COW นี่น่าจะหมายถึงวัวนะคะ คลาวในที่นี้หมายถึง CLOUD ที่แปลว่าก้อนเมฆนั่นเองค่ะ เราไปรู้จักความหมายของคำว่าคลาวกันค่ะ คลาวเทคโนโลยีการจัดเก็บไฟล์และเข้าถึงไฟล์จากที่ต่างๆผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งใช้ผ่านอุปกรณ์ได้หลายชนิดนะคะ เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน ตัวอย่างบริการบนคลาวด์ บริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูล Google Drive Dropbox Microsoft OneDrive บริการโปรแกรมเอกสาร Google Docs Microsoft Office 365 ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การทำงานร่วมกันโดยใช้บริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูล Google Drive เมื่อเราเข้าสู่ Drive ที่มีเอกสารออนไลน์แล้ว หากต้องการแชร์ไฟล์เพื่อทำงานร่วมกันจะมีวิธีการดังนี้ การแชร์ด้วยอีเมล คลิกขวาที่ไฟล์หรือโฟลเดอร์ แล้วคลิกแชร์ จากนั้นใส่อีเมลผู้รับ แล้วคลิก Send การแชร์ด้วยลิงก์ในกรณีที่ผู้รับแชร์ไม่มีอีเมล เราสามารถแชร์ข้อมูลให้ด้วยวิธีนี้นะคะ คลิกขวาที่ไฟล์หรือโฟลเดอร์ แล้วคลิกแชร์ คลิก Get Shareable Link คลิก Copy Link จากนั้นคลิก Done ค่ะ แล้วให้นักเรียนส่งลิงก์ที่คัดลอกไว้ให้กับผู้ที่รับแชร์นะคะ จากวิธีการแชร์ที่กล่าวมาทำให้นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันกับเพื่อนได้แล้วนะคะ แต่ข้อมูลที่เราแชร์ไปจะมีความปลอดภัยหรือเปล่า จะมีใครมาลบ แก้ไข หรือแชร์ข้อมูลของเราต่อหรือไม่ อิ่มใจเย็นๆค่ะ เพราะเราสามารถตั้งค่ารูปแบบการแชร์ได้ค่ะ การตั้งค่ารูปแบบการแชร์เป็นการกำหนดสิทธิการเข้าถึงและแก้ไขข้อมูล โดยมีวิธีการตั้งค่าดังนี้ การตั้งค่าการแชร์ด้วยอีเมล หลังจากคลิกแชร์และใส่อีเมลผู้รับแล้ว ให้นักเรียนตั้งค่ารูปแบบการแชร์ ซึ่งมี 2 รูปแบบนะคะ คือ Can Organize Add and Edit หรือมีสิทธิ์แก้ไขเอกสารได้ และ Can View Only มีสิทธิ์ดูเอกสารได้อย่างเดียวค่ะ การตั้งค่าการแชร์ด้วยการส่งลิงก์ หลังจากคลิกแชร์ ให้นักเรียนตั้งค่ารูปแบบการแชร์นะคะ ซึ่งมีอยู่ 2 ลักษณะค่ะ คือ Anyone with the link can edit มีสิทธิ์แก้ไขเอกสารได้ และ Anyone with the link can view มีสิทธิ์ดูเอกสารได้อย่างเดียวค่ะ เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจ อยากให้นักเรียนดูการตั้งค่าการแชร์ตามรูปภาพนี้ โป้งและบุคคลทั่วไปมีสิทธิ์ในการใช้เอกสารนี้อย่างไรคะ ให้นักเรียนกดพักการเล่นคลิปไว้สักครู่เพื่อหาคำตอบ และกดเล่นต่อเมื่อได้คำตอบแล้วค่ะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เอกสารไฟล์นี้คนที่สามารถแก้ไขได้จะมีเพียงโป้งเท่านั้นนะคะ เพราะโป้งได้รับสิทธิ์การเข้าถึงเป็น Can Organize Add and Edit หรือมีสิทธิ์ในการแก้ไขเอกสารข้อมูลนั่นเองค่ะ สำหรับบุคคลทั่วไปจะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงเอกสารนี้นะคะ ตอนนี้นักเรียนก็สามารถแชร์เอกสารเพื่อทำงานร่วมกันได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ และถ้าหากนักเรียนเป็นผู้รับแชร์บ้าง นักเรียนจะเปิดไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่แชร์มาได้อย่างไร รับแชร์จากอีเมล เปิดอีเมล เลือกอีเมลที่แชร์มา คลิก Open คลิกขวาที่เอกสาร แล้วคลิกดาวน์โหลด เอกสารดังกล่าวก็จะถูกบันทึกในเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนแล้วค่ะ รับแชร์จากลิงก์ คลิกที่ลิงก์ หรือ Copy Link มาวางไว้ที่ URL จากนั้นคลิกขวาที่เอกสาร แล้วคลิกดาวน์โหลด เพียงเท่านี้ข้อมูลก็จะถูกบันทึกในเครื่องคอมพิวเตอร์นักเรียนแล้วค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะ ที่เด็กๆได้ดูไปก็จะได้รู้แล้วนะคะว่า Cloud คืออะไร Cloud คือบริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องของโป้งกันต่อเลยค่ะ โป้งและก้อยได้เชื่อมต่ออิ่มกับคอมพิวเตอร์ และติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่ ซึ่งการติดตั้งระบบปฏิบัติการในครั้งนี้ใช้เวลาค่อนข้างนาน โป้งและก้อยจึงไปหาขนมเพื่อรับประทานกัน เวลา1 ชั่วโมงผ่านไป โป้งและก้อยเดินกลับมา แต่ไม่ พบอิ่มแล้วเด็กๆทั้งสองจึงออกตามหาอิ่ม โดยมีลุงมะนาวมาช่วยออกตามหาอีกแรง เวลาผ่านไปจนถึงเย็นก็ยังไม่พบอิ่ม เอ๊ะ จะทำยังไงดี เราจะหาอิ่มกันเจอไหมนะ แต่สักพัก ก้อยก็มองเห็นหุ่นยนต์หน้าตาคุ้นๆกำลังวิ่งส่งอาหารอยู่ โป้งกับก้อยจึงได้วิ่งตามอิ่มไป ทั้งตะโกนเรียก แต่อิ่มก็ไม่หัน ไม่สนใจเลย ลุงมะนาวจึงได้อธิบายให้ฟังว่า ระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งให้อิ่มนั้น อาจผิดไฟล์ หรือติดไวรัส หรือมีผู้ไม่หวังดีได้เปลี่ยนระบบปฏิบัติการทำให้หุ่นยนต์ของอิ่มเปลี่ยนเป็นระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์ส่งอาหารก็ได้ แต่ไม่เป็นไร ลุงมะนาวจะลงระบบปฏิบัติการให้ใหม่ คืนความทรงจำให้กับอิ่ม โดยการลงข้อมูลที่สำรองไว้นั่นเอง แต่การสำรองข้อมูลคืออะไร งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
การสำรองข้อมูลคือ การคัดลอกข้อมูลสำคัญไปเก็บไว้อีกที่หนึ่ง เช่น USB Drive Hard Disk หรือบนคลาวด์ เมื่อข้อมูลต้นฉบับสูญหายหรือถูกทำลาย เราก็สามารถกู้คืนจากข้อมูลที่สำรองไว้ได้ อิ่มฝากมาบอกด้วยนะคะ ข้อมูลไว้อย่างสม่ำเสมอ จากรูปเป็นการแสดงข้อมูลการสำรองข้อมูลของอิ่ม มีไฟล์ที่มีการสำรองข้อมูลไว้ 5 ไฟล์ค่ะ และแต่ละไฟล์จะมีข้อมูลวันที่ที่มีการแก้ไขล่าสุดแสดงไว้ จากไฟล์เหล่านี้นักเรียนคิดว่าไฟล์ใดเป็นไฟล์ล่าสุด เพราะอะไรคะ ไฟล์ล่าสุดคือไฟล์ อิ่ม Backup 3 เพราะมีการแก้ไขล่าสุดนั่นเองค่ะ โป้งกำลังจะปริ้นรายงานส่งคุณครู แต่มีการสำรองข้อมูลไว้หลายไฟล์เลยค่ะ ให้นักเรียนช่วยโป้งเลือกไฟล์ที่จะปริ้นส่งคุณครูด้วยนะคะ ให้นักเรียนกดพักการเล่นคลิปไว้สักครู่เพื่อหาคำตอบ และกดเล่นต่อเมื่อได้คำตอบแล้ว ไฟล์ที่เลือกต้องเป็นไฟล์ที่มีการแก้ไขล่าสุด คือไฟล์รายงาน Backup 4 เป็นอย่างไรคะ เลือกไฟล์ที่ใช้ส่งคุณครูถูกหรือเปล่า แต่เราก็ควรตั้งชื่อไฟล์ให้สะดวกต่อการใช้งานด้วยนะคะ
จากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ทำให้เข้าใจได้แล้วใช่ไหมคะว่า ข้อมูลที่จำเป็นและสำคัญ เราควรที่จะสำรองข้อมูลเก็บไว้ในอุปกรณ์อื่นๆ ตัวอย่างเช่น แฟลชไดรฟ์หรือว่าฮาร์ดดิสก์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ เวลาผ่านไปได้ 3 ชั่วโมง คุณปู่ได้นำฮาร์ดดิสก์ที่สำรองข้อมูลของอิ่ม เอามาให้ลุงมะนาวทำการ backup ข้อมูลให้ ผ่านไป 15 นาที อิ่มสามารถกล่าวข้อความทักทายเป็นภาษาต่างๆได้ และรีบไปขุดหลุมหลบภัย ซึ่งโป้งและก้อยตกใจมาก ว่าเหตุการณ์นี้มันคุ้นๆเหมือนเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมา เอ๊ะ ทำไมอิ่มถึงเป็นแบบนั้น ลุงมะนาวจึงรีบหิ้วอิ่มขึ้นมา แล้วตรวจไฟล์สำรองอีกครั้ง จึงได้พบว่า อิ่มเนี่ยได้ backup ข้อมูลสำรองที่ไม่เป็นปัจจุบัน ลุงมะนาวจึงได้อัพแก้ไขข้อมูลล่าสุดลงไปให้กับอิ่มใหม่นั่นเองค่ะ
我是你的巧克力，
เวลาต่อมา
乖巧可爱美丽，
ป้อมได้เดินมาบอกเพื่อนๆ
请咬一口甜蜜，
ทั้งโป้งและก้อยว่า อย่าเพิ่งติดตั้งระบบปฏิบัติการนะ
有点想你，要走你的巧克力，
เพราะมีคนแอบเปลี่ยนไฟล์อาจทำให้อิ่มกลายเป็นหุ่นยนต์ชนิดอื่น
咖啡色的爱情，请别怪我着急，想每一天都有你。
เหมือนกับโดนสิงร่าง โป้งและก้อยจึงเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ป้อมฟัง ลุงมะนาวจึงแนะนำให้ตรวจสอบการติดตั้งก่อนแชร์
小心用心听，有种感觉来临，
ก่อนติดตั้งระบบต่างๆ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
那一次的决定还一样亲密，
เย็นวันนั้นคุณย่าจึงได้จัดเตรียมอาหารเพื่อขอบคุณทุกคนหลังจากเหนื่อยกันมามากแล้ว
确定就是你，我宝藏的唯一。原来爱情可以让人来不及。
ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องสิงสยองสำรองอิ่ม
晴天转暴雨，
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
头顶一片乌云，
นักเรียน พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่า
糟糕的天气有你陪我躲避。
เราจะติดตั้งหรือนำข้อมูลมาใช้เราต้องตรวจสอบให้ดีก่อน
靠近，我相信你温暖又贴心，
รวมไปถึงความสำคัญของการสำรองข้อมูล
也会包容我的情绪。
หากไม่มีการสำรองข้อมูลไว้
我是你的巧克力，
เราอาจจะไม่ได้อิ่มกลับมาเหมือนในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ
乖巧可爱美丽，
และที่สำคัญการสำรองข้อมูล
请咬一口甜蜜，
เราสามารถสำรองได้ในอุปกรณ์ต่างๆหรือจะสำรองข้อมูลไว้ในระบบปฏิบัติการคลาวด์
有点想你，要走你的巧克力，咖啡色的爱情，请别怪我着急，想每一天都有你。
ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทในบทที่ 4 นี้กันเลยนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ แล้วเขียนลงสมุด 1. ให้นักเรียนยกตัวอย่างสถานการณ์ที่จำเป็นต้องมีการสำรองข้อมูล อาจจะหลายๆตัวอย่างเลยก็ได้นะคะ 2. ให้นักเรียนบอกอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลหรือการสำรองข้อมูลอย่างน้อย 2 อุปกรณ์นะคะ
小心用心听，有种感觉来临，那一次的决定还一样亲密，
ครูคิดว่า นักเรียนหลายคนคงเคยสำรองข้อมูลกันมาบ้างแล้วเขียนลงไปได้เลยค่ะ
确定就是你，我宝藏的唯一。
อาจจะมากกว่า 2 อุปกรณ์ก็ได้นะคะ
原来爱情可以让人来不及。
ส่งงานมาที่ LINE Official เดิมเลยค่ะ
晴天转暴雨，头顶一片乌云，
ครูอยากให้เด็กๆนะคะ
糟糕的天气有你陪我躲避。
ดูคลิปวิดีโอให้จบ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด เพื่อที่จะได้เข้าใจการเรียนการสอนมากขึ้นเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเองค่ะ
靠近，我相信你温暖又贴心，也会包容我的情绪。
ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนมากๆนะคะ ที่ตั้งใจเรียนและดูคลิปการเรียนการสอนจนจบมาถึงตอนนี้
我是你的巧克力，乖巧可爱美丽，
สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
请咬一口甜蜜，有点想你，要走你。